พระก่อน โอ้ขออนุญาตบาดค่ำเด้อบัดนี้
ครับวันนี้ก
นิมนต์กันหน่อย
็
โอ้ลูกกันนี่มันคือหมาน
ปีเก่า ผ่านแล้วนะครับ ต่อไปก็
ไปได้รุ่นนี้ไปขอให้โชคดีถึงรางวัลที่หนึ่งเด้
เป็น ปีใหม่นะครับปีใหม่
อ
นะครับ วันนี้ก็หลวงประเภทก็แจกรุ่น
รุ่นนี้รุ่นรวยท่านใจรวยท่านใจสมปรารถนา
รวยทันใจนะครับผม รวยทันใจนะครับผม
โอ้พญายคุณก็อยากได้อยากรวยขึ้นกัน
ครับ
แน่องค์นี้ไม่ใส่
ครับ
นะ
รวยทันใจนะครับผมวันนี้แจกพระ
สาธุรุ่นนี้รุ่นรวยทันใจ
หายากมากนะครับผม
รวยทันใจ
รวยทันใจนะครับผม
นี่ล่ะ
ครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ
ใช่ละ
หายากมากนะครับ
บอก
รุ่นรวยทันใจนะครับผม นะครับ
แก นะ
นะครับ
ขอสองรุ่นเลย มีรุ่นเดียวรุ่นรวยทันใจ
ครับ
รุ่นนี้ รุ่นลองบล็อก คือบล็อกนี้นี่เป็นบล็อกของโยมละทำมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบล็อกหาย หายังไงก็ไม่เจอ เพิ่งมาเห็นเนี่ยก็เลยได้ปั๊มใหม่ เดี๋ยวเราปั๊มมาตั้งหลายเที่ยวแล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่าช่วงโยมละไม่อยู่เนี่ยบล็อกหาย สงสัยหลวงปู่คงจะบอกว่า ฮะ โอ้ขันหาบูชาพระนี่นะ ลืมให้บูชาพระเนาะขันห้า เรา นิมนต์ เอาไปบูชาพระเลยว่างไว้ข้างหน้าเลย ว่างไว้ข้างหน้าของหลวงพ่อ หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อนี่ก็เป็นหลวงพ่อโบราณเนาะ เนี่ย หลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่รู้เป็นยังไงเนาะวันนั้น โยมจากร้อยเอ็ดโทรมาหลวงพ่อ คือพี่ชาย ของดิฉันเนี่ย ชอบพระโบราณมาก และก็มีหลวงพ่อ เนี่ย เชียงแสนเนี่ย เยอะ แต่ว่า ท่านตายแล้ว อยู่กรุงเทพไม่มีคนดูแล หนูอยากถวายหลวงพ่อ ก็ไม่สนใจ เขาก็โทรมา2 ครั้ง 3 ครั้ง ก็เลยว่า เอ้าเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์ไปรับ ก็เลยให้โยมไปรับ ได้มา2 องค์ 3 องค์อยู่ห้องหลวงพ่ออีกมีแต่พระโบราณ ใครอยากได้ขอพรขอเอา อ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อจะแจกละบาทเนี่ย อ่ะมาโยมมา โอ้ เอาพักก่อนบ่โอ้ยกลัวไม่ได้ อ่ะ สาธุ บูชา สาธุสาธุอ้าวเดี๋ยวจะใส่ขันให้ เอา โอ้มันก็จับได้สองนะบัด สาธุ สงสัยเพิ่นจะเอา ขันดอกไม้มารองรับกับรวยทันใจนี่บ่ <laughs> หลวงปู่จึงไม่ให้บูชาแต่แรก สงสัยจะเป็นอย่างนั้นเนาะ รองรับ อย่าไปกำแรงเด้อเพราะว่ามันยังไม่แห้งสนิทนะต้องเอาไปตากก่อน ตากอีกสัก 2-3 แดดให้มันแห้งสนิทนะ เพราะว่าเพิ่งปั๊มแต่ว่ามวลสารนี่มวลสารสุดยอดที่เห็น เลื่อมๆนี่ก็คือเหล็กไหลน้ำเหล็กไหลน้ำเนี่ยเหล็กไหลน้ำที่หลวงพ่อสะสมไว้ แล้วก็มาเป็นทำเป็นเหล็กไหลน้ำเหล็กไหลน้ำก็จะมี พุทธคุณในด้านการรักษา ป้องกันอุบัติเหตุเพศภัย ป้องกันคุณผีคุณคนเวทมนต์คนคาถา คุณไสยที่เขากระทำมา แล้วก็เหล็กไหลน้ำนี่ ก็จะป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆนะใครยังไม่ได้ นะก็หลวงพ่อก็เลยมาผสมให้เป็นมวลสาร พิเศษ มีน้อยทำ ก็เลยทำให้น้อย ตอนนี้มวลสารนี่สุดยอดแต่ว่าปั๊มใหม่ยังไม่แห้ง เอาไปตากแดดเอาเด้อ ตากแดดเอา สาธุ ใครได้ไปขอให้รวยทันใจสมความปรารถนา ขอให้รวยให้รวย
คนตำมันสิไม่ใช่คนปั๊ม
รวยคนตำเลย สาธุสาธุ
ญาติโยมจนหลวงพ่อจนแน่เลย
นี่ โยมขวัญอะไรเป็นคนตำ
หลวงพ่อนะ
อะไรจ๊ะ
ถ้าญาติโยมรวยหลวงพ่อยิ่งรวยกับญาติโยม
โอ้ อยากให้โยมรวยเพราะว่าถ้าโยมรวยแล้วหลวงพ่อขอได้ ถ้าโยมไม่รวยหลวงพ่อขอก็ไม่ได้ไม่มีให้ <laughs> เนาะ อยากให้ <laughs> อยากให้อยู่ อยากให้รวย หลวง เชิญเลยจ้า โอ้ยดีเลย เศรษฐีมีไม่กี่คนนี่แหละเนาะ
ของแจกหลายพอต้องผม
ได้ทั้งผ้าห่ม ได้ทั้งผ้าห่มกันหนาว ได้ทั้งเหรียญ อ๋อ ได้ทั้งล็อกเก็ตหลวงปู่ได้ทั้งรวยทันใจ แจกอย่างเดียว หลวงพ่อ ขอให้รวยทุกคนรวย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  สมปรารถนาเด้อปี 64นี้ขอให้สมปรารถนาทุกคน ผู้อื่นเขาก็ บอกกล้าสวดมนต์ข้ามปีเขาอย่างโควิดแต่พวกเขาบอกกลัวบ่อย่าง ผ่านฉลุยเอ้า มากันไทยนะ มากันกี่คน
2 คนค่ะ
กับใคร
ยายค่ะ
กับยาย มานั่งรถอะไรมา ก็ ใครครับ
60ประมาณ56
ขอให้รวยขอให้รวย รวยรวยรวย รวย
โดยเขาหน่อย
สาธุสาธุสาธุ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไอ้หนู อยากรวยเหมือนกันเหรอลูก ไปทำอะไรรวยแล้วจะไปทำอะไร มา โอ้
ชีก็อยากรวยนะ
ชีก็อยากรวยเหมือนกัน สาธุสาธุขอให้รวยขอให้รวย ทั้งพระทั้งชีอยากรวยกันทั้งนั้น สาธุใครยังไม่ได้มาเลย โอ้เสียใหญ่นี่เสียดี โอ้ รวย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  ลืมให้โยมใส่บาตรบัตรประจำวันเกิดเนาะ ลืม
ทางนี้ก็ได้
ใส่แล้วบอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่เลย
ใส่ก่อนปีใหม่
จนใจเลย
โอ้ลืม
ช่างภาพ
โอ้ลืมช่างภาพ เพื่อน
แน่
ยังไม่ได้ใช่ไหมแม่แมวโอ้ยนี่ เศรษฐีใจบุญนี่ผู้นำบุญผู้ยิ่งใหญ่ ลืมไม่ได้
หยอดตู้เลยนะ ตอนเช้าค่อยนับไม่ไหวแล้ว
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ นะครับ ทุกๆท่านทุกๆสถานี
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกคน
นะครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับปีใหม่แล้ว
เก็บของ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ตี
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคร
3เหมือนัเดิมเด้อ
บ ครับ
ใครไม่ตื่นก็ทำน้ำพระพุทธมนต์
เจอกันใหม่นะครับผม นะครับ ปีใหม่แล้วขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
พรุ่งนี้ เช็คด้วย
สาธุสาธุสวัสดีครับ
ตีสงกรานต์